มาแล้วเลยมีเพื่อนนั่ง ทีวีนะ
พี่ทิมจ้ะ
คุณลิซ่าคะ
พี่โต พี่บอลมาพี่บอล พี่บอล
เข้าไปได้นะคะขยับนิด
มีใครเพิ่มไหมครับ อีกคนอีกคนหนึ่ง
ขยับอีกนิดนึง
พี่บอลตรงนี้
เออ
balance balance โอเคครับ
โอเคค่ะ สวยงาม
นะครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม โอเค น้องจอยได้ไหม
โอเค
เรียบร้อยป่ะ
โอเคค่ะ ไม่รู้นะคะว่าพี่ทิมมานะคะก็อันนี้ให้พี่ทิมเข้าด้านในนะคะแต่บุคคลอื่นน่าน่าจะห้ามนะคะน่าจะให้พี่ทิมเข้าคนเดียว รอรอรอออกมาทางนี้นะคะเดี๋ยวพี่ทิมต้องเดินวนออกมานะคะทุกคนแอดจะไม่เดินวนเข้าไปนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะโทรศัพท์ แป๊บหนึ่งค่ะทุกคนโทรศัพท์เหมือนจะ power bank หมดแป๊บหนึ่ง